สามสองหนึ่ง record เดี๋ยวนะครับ มาครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเล่นเรือครับ แป๊บนึงนะผมขอกด สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับผม วันนี้ก็เบื่อเบื่อทางน้ำเอ้ยเบื่อทางบกแล้วครับ วันนี้เรามา เอาเรือมาให้ลองเล่นดูครับผม อ่าเรามาดูกันเลยว่ามีมีเรืออะไรบ้าง นี่เป็นซีดูทั้งหมดนะครับผม ที่มีวันนี้หกลำนะครับ เบื่อลานอินรถแล้วครับ มาลานอินเรือกันบ้างครับผม ก็มันเป็นอะไรที่สนุกไปอีกแบบครับ มันค่อนข้างที่จะแบบว่า วิววิววิวบนน้ำกับบนถนนเนี่ยมันมันต่างกันเยอะมากเลย บนน้ำนี่เป็นอะไรที่ผมไม่เคยเจอเลย วันนี้ มาลองขี่กันครับ วันนี้มีหกลำ ที่จะลงกันวันนี้มีหกลำครับ เดี๋ยวเราจะขี่เรือไปกินกาแฟกัน เกิดมาไม่เคย feel นี้เลย ขับเรือกินกาแฟครับ ยังไม่เคย เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง วันนี้ก็จะมีซีดูทั้งหมดหกลำครับ ก็จะมีตั้งแต่ลำสีเขียว แล้วก็เป็นสามร้อยสี่ลำครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฟินเลสซิ่งมีหลายสไตล์นะครับ เดี๋ยวเราจะโมเรือกันด้วยครับผม แต่ตอนนี้ ลานอินก่อนขี่เล่นก่อน เปลี่ยนเปลี่ยนวิวบ้างครับ โควิดเราไปไหนไม่ได้นะ เอาต่างจังหวัดก็ยากครับ ก็มาที่คนไม่พลุกพล่านน้อยๆ ขี่เรือเล่นกัน กำลังเตรียมเรืออยู่ครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะ กินกาแฟ เดี๋ยวขี่เรือไปกินกาแฟ แล้วก็ชมวัด แล้วเดี๋ยวก็ไปขี่ดูพระอาทิตย์ตกสวยๆครับผม ครับ ตอนนี้ขึ้นได้ครับ
เอาลำไหนลำไหน
อ่ามอส
เนี่ยทีมงานครับพี่หนึ่งออโต้คัลเลอร์ครับผม ไอ้ก๊อตครับพละเหมือนเดิมครับข้ามไปก่อนเลยอ่าแล้วก็นี่พี่เอสครับแล้วก็ช่างเติมช่างเติม
คือเรื่องของเรื่องอ่ะช่างตึ้มช่างตึ้มบอกอยากเล่นเรือ ขี่ถนนเบื่อแล้วอยากขี่เรือผมก็เลย จัดให้น้องตึ้มหน่อย ตึ้ม วันนี้ขี่คนเดียวนะขี่คันไหนวันนี้ขี่คันไหน
เขียวเลย
คันเขียวนะคันเขียว
ให้ตรงรุ่น
เดี๋ยววันนี้จะสอนจะสอนน้องเติ้มขี่เรือ
พี่เอาลำไหน พี่เอาลำไหน
สีเทาเลยเพื่อนแรงสุด
เท่านี้ใช่ไหม
เทาแฮนด์แดงเลย
แดงนู้นนะ
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาตัวนี้นะ
เฮ้ยคุณว่าไปเอาตัวโฟโฟดิ
โอเคได้ได้ได้
ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเอาลำ
เดี๋ยว ตอนไลฟ์สดมันค่อนข้างที่จะ
มันอันตรายครับ
มันอันตรายครับ
มันไล่บนเรือไม่ได้เดี๋ยว
และอย่างหนึ่งผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วย แต่เป็นเซียนคำว่าเซียนอยากขี่เซียนอยากเล่น <coughs> เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ เดี๋ยวยังไง ติดตามดูครับ ที่รูปที่ผมลงว่าวิ่งทางน้ำเนี่ยมันจะสวยแค่ไหน และเป็นยังไงแล้ว ปีหน้าเนี่ยเราจะมี channel YouTube ของ Finracingbike ครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเก็บรายละเอียดเก็บข้อมูลอยู่ว่าจะเป็นยังไงจะทำไงเราจะทำแบบว่า เป็น channel ของเราถ่ายรถเราถ่ายโปรแบบว่า ไลฟ์สไตล์ของ Finracingbike เป็นยังไง เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองติดตามชมครับ ลองคลิกเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ Finracingbike นะครับผม ยังไงผมฝากติดตามไปด้วยนะครับผม ลองเข้าไปดูกันอาจจะมีคลิปสนุกสนุกมันๆให้เพื่อนๆได้ดูกันได้เล่นกัน อาจจะเป็นทริป ขับรถมั่งทำรถมั่งเป็นเกร็ดความรู้หรือเล่นเจ็ตสกี แต่ทริปหน้านี่จะเป็นทริปใหญ่ครับ จะเป็นจะเป็นคลิปใหญ่ที่เราจะทำกัน แต่เป็นเดือนหน้าครับ แต่เดือนนี้ก็มาเก็บรายละเอียดกันก่อน แล้วเดี๋ยวน่าจะมีออกทะเลประมาณกลางๆกลางๆปีครับ
ปีหกปีหกสี่ครับ
ปีหกสี่ครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเก็บไว้ในเรือก็ได้พวกนี้คอนเนี่ย
เดี๋ยว ผมขอ เซตเรือก่อน
มันจะได้ไม่ตกน้ำเผื่อตกตัวตก
แล้วก็ต้องสอนช่างตื้มขี่เรือด้วยแล้วช่างตื้มจะโมเรือด้วยครับ ช่างตื้มเซียนมาก อยากจะเอาเรือมา ฉีดในตัด ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าโปรเจกต์นี้เดี๋ยวต้องมาลองดูครับ ยังไงผมฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ที่ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับผม ใน YouTube หรือว่าในเพจร้านหรือว่าใน Facebook ผมก็ได้ครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าวันนี้เราจะสนุกกันแค่ไหน เพื่อน
ไปครับเดี๋ยวสถานที่ต่อไปครับผมจะเป็นร้านกาแฟครับ
เต็มที่แล้ววันนี้
แล้วก็จะมีรูปไปฝากเพื่อนๆในแฟนเพจเหมือนเดิมครับ ฝากติดตามด้วย
ใจเย็น
ฮะ ต้องให้เขาจับ